เฟดเนี่ยตลาดก็คือรับรู้ข่าวดีไปเมื่อคืนวันพุธที่แล้วเนาะก็จะมีการที่เหมือนกับเราจะเห็นว่าเฟดเนี่ยมีการเผย dot plot ว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ทั้งหมด 3 ครั้ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการ XAM WEALTH Compass นะคะ ต้องบอกว่า agenda หลักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่ง Central Bank ทั่วโลกเลย ซึ่งก็ต้องแชร์ตามตรงว่าเฟดเนี่ยตลาดก็คือรับรู้ข่าวดีไปเมื่อคืนวันพุธที่แล้วเนาะก็จะมีการที่เหมือนกับเราจะเห็นว่าเฟดเนี่ยมีการเผย dot plot ว่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ทั้งหมด 3 ครั้ง ซึ่งอันเนี้ยก็ค่อนข้างสร้าง positive surprise ให้กับตลาดพอสมควร เพราะอะไร เพราะปกติเนี่ยถ้า GDP สหรัฐเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆ ยังแข็งแกร่ง เงินเฟ้อมากกว่าคาดเนี่ยบางคนก็อาจจะกังวลว่าเฟดจะมาในโทน hawkish เราให้ dot plot ที่ 2 ครั้งหรือเปล่า แต่พอเผย dot plot ออกมา 3 ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นข่าวบวกให้กับตลาด ก็เลยทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย S&P 500 ขึ้นไป 2%กว่า NASDAQ ขึ้นไป 2.8%แล้วก็หุ้น Semiconductor เนี่ยขึ้นไปกว่า 3%ค่ะ ทีนี้นอกจากเฟดเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ก็จะมีฝั่งยุโรป ฝั่งยุโรปเนี่ยต้องบอกว่า Swiss Bank เนี่ย lead การลดดอกเบี้ยลงโดยลดดอกเบี้ย 0.25%มาที่ 1.5%อันเนี้ย positive surprise เพราะว่าคนคิดว่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายที่ 1.75%นอกจากนั้นเนี่ยฝั่งแบงก์ชาติอังกฤษเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ย แต่เราจะเห็นคณะกรรมการบางท่านที่เคยแข็งกร้าวกว่านี้ มาในโทนที่แบบบอกให้โฮดอกเบี้ย ตลาดก็เลยตอบรับต่อทั้งค่าเงินสวิสฟรังและค่าเงินพาวสเตอร์ลิงที่แบบทำให้อ่อนค่าลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมตลาดเนี่ยมาค่อนข้างดีเลย แล้วก็ฝั่ง ญี่ปุ่นเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือมีการทำ policy normalize ในวันอังคารที่ผ่านมา โดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจากลบ 0.1 เนี่ยมาที่ระดับ0อ่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังมีการคงการซื้อQE เนี่ยพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น แต่โอเคอาจจะลดการซื้อ ETF แล้วก็พวกกลุ่ม Japan REIT ถามว่า implication ต่อการลงทุนเป็นไงบ้างก็ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ย positive surprise อย่างมากเลยคือหุ้นเนี่ยขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยแทนที่จะแข็งเพราะมีการทำ policy normalize เนี่ยกลายเป็นว่าเงินเยนมีอ่อนค่า ก็เลยไปยิ่งสเตียรอยทำให้หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นต่อเนื่องจนทำให้ year to date เนี่ยหุ้นญี่ปุ่นร้อนแรงอย่างมาก โดยการที่นิกเกอิ225เนี่ยนับถึงวันศุกร์ขึ้นมาถึง 22% Topix ขึ้นมาถึง 18%เพราะนั้นทาง XAM เราแนะนำให้ขายทำกำไรหุ้นญี่ปุ่น แล้วก็ขายทำกำไรกลุ่ม REIT ญี่ปุ่นแล้วอาจจะรอสะสมยามอ่อนตัวมากกว่า ส่วนทางจีนเนี่ย PBOC ก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยLPR 1 ปีที่ 3.45%แล้วก็มันจะมีตัวเลขที่สำคัญก็คือตัวเลข การดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรม ตัวเลขยอดค้าปลีก แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรจีนที่ออกมาดีกว่าคาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่า 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยตัวเลขภาคอสังหาจีนเนี่ยยังแย่ลงในอัตราเร่ง เพราะนั้นเนี่ยต้องแชร์ตามตรงว่าจีนเนี่ยยังวางใจไม่ได้มาก แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยจีนมีสัญญาณการ ลบลงไปค่อนข้างแรง เพราะเริ่มมีความกังวลเรื่องแบบ US sanction แล้วก็มีความทำให้เงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลง เพราะนั้นเนี่ยถ้าใครจะลงทุนจีนเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้รอลบต่อเนื่องไปก่อน เพราะปกติบางทีจีนมันจะไม่ได้แบบลบแค่วันเดียว แล้วก็จีนเนี่ยที่อยากย้ำอีกอย่างหนึ่งคือหุ้น state owned enterprise หรือว่ารัฐวิสาหกิจจีนเนี่ยค่อนข้าง outperform หุ้นกลุ่มอื่น ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า Index จีนเนี่ยไม่ว่าจะ CSI 300 หรือ HSCEI เนี่ยซึ่งจะมีกองทุนก็คือ SCB CHA กับ SCBCE เนี่ย outperform พวกกลุ่ม Active Fund ทั้งหลาย แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ แน่นอนพอภาคอสังหามันยังไม่ดี consumption ยังไม่ดีเนี่ย พวก Active Fund ของกลุ่มกอง UBS บินฉีต่างๆ หรือว่า UCI หรืออะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้จะยัง underperform เพราะนั้นเนี่ย ถ้าจะ trading จีนเนี่ย เรารอราคาลบกว่านี้แล้วเรามอง index ไปเลย อาจจะมองที่เส้นค่าเฉลี่ยประมาณ 50 วันค่ะ แล้วก็ถามว่าแล้วมองไปข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้มีอะไรน่าลงทุนบ้าง ก็ต้องบอกว่าถ้าโมเมนตัมสั้นๆเนี่ย US ที่เป็น semiconductor related เนี่ยน่าจะมา นอกนั้นเนี่ยอยู่ที่ราคาคริปโต ถ้าราคาคริปโตมันกลับมาได้เนี่ย พวกกลุ่มกองแบบ Asset Plus Digiblock และกลุ่มทองที่ relate กับDigital Asset เช่น ARKW TMBS Internet หรือ TMBS FinTech พวกนี้อาจจะมาได้ แล้วนอกนั้นเนี่ยตัวที่ยังน่าสนใจก็คือกลุ่มที่เป็น Industrial Financial US เพราะว่าเศรษฐกิจยังดี แรงกดดันด้านนโยบายอะไรไม่เยอะ ถัดมายุโรปยุโรปเนี่ยค่อนข้างฟ้าเปิดมากเลย ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยอาจจะมองยุโรป growth ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ Asset Plus ยุโรป growth อะแต่ถ้าลองลงมาเนี่ยก็ K ยุโรป นอกนั้นฝั่งเอเชีย EM เนี่ยเรายังชอบเป็นอินเดียกับ South Korea ที่เรามองว่ามันเป็น ถ้าของ South Korea เนี่ยถือว่าเป็น North Asia ที่เป็น Semiconductor Related Theme ส่วนอินเดียเนี่ยเราเชื่อว่า Secular Trend มันมา แล้วมัน laggard มาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน